สเตฟาน บายเซติช กองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลออกมายืนยันว่าไม่สามารถลงสนามช่วยทัพหงส์แดงตลอดฤดูกาลนี้ได้แล้ว เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา โดยบายเซติชทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ จนได้ขึ้นมาเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของแผนกองกลางทีมชุดใหญ่ อย่างไรก็ตามก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปแพ้เรอัลมาดริดศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา แข้งวัย สิบแปด กลับได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาจนไม่มีชื่อในเกมดังกล่าว ล่าสุดบายเซติชเปิดเผยว่าโชคร้ายที่ผมบาดเจ็บ ซึ่งจะทำให้ผมต้องพลาดการลงสนามตลอดทั้งฤดูกาล ผมเสียใจมากที่ต้องบอกลาฤดูกาลที่น่าทึ่งของผม แต่ผมเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอล และมันทำให้ผมแข็งแกร่งมากขึ้น ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ผมอยากขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนที่สนับสนุนผมมาตลอด และผมสัญญากับพวกคุณว่าผมจะทำทุกอย่างเพื่อกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม